เอาสบายดี เอฟ ซี หน้าปวกหมดทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มาลินออดัดให้ทุกคนได้เบิ่งดอกมื้อนี้เนี่ยแต่ว่ามากินโรเจอร์มื้อนี้โรเจอร์สกินอันนั้นนะสกินอิหยังซื้อมาเวลามันแปลงร่างแล้วมันเป็นไดโนเสาร์นี่อันนี้ก็ลินโรเจอร์อยู่เดี๋ยวจะให้เบิ่งใส่ล่ะจะจี้แล้วบ่โรเจอร์นี่นี่ก็คือโรเจอร์เนาะทุกคนเนาะวันนี้จะเปิดกล่องลังให้เบิ่งพุ่นน่ะว้าโรเจอร์ถืออวบเกลือ <laughs> สุดยอดก้อยใส่หมกม่วงพี่น้องเอ้ยนี่พักกับเฮาอ่าทีเดียว <laughs> โอ้หวังว่ามันสิบ่แบดนะเห็นหัวนมหมอนี่ <laughs> แบดบ่ได้นะใส่แหละใส่สารวันไปใส่แหละมาทุกคนไปของอยู่อันนี้แน่นี่อยู่มจปักซี่เฮานี่แหละโอ้อันนี้ก็สายดันแรงโดยเฉพาะเลยนี่ผู้ใดอยากดันผู้ใดอยากตกดาวบ่อยากเสียดาวนี่แอดมาหาผู้นี้ได้นี่แบกลงแต่ตำนานฮอดอีพิก <laughs> สุดยอดไปนะทุกคนเลยโอ้ไปของนาแลนาดำแดดเป็นแดดเจ็บหัวก็เจ็บนี่มาบ่ได้เฮ็ดนำเขาสัมปาเขาเฮ็ด <laughs> ขึ้นไปนอนเฉยมะม่วงสุกสับมันสิส้มอยู่บ่อ่ะใส่เลยโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งแต่ละขั้นตอนที่ว่าเฮาเฮ็ดทุกคนก่อนอื่นเราก็ต้องเอาไปฟักมันก่อนเออทุบๆแล้วก็ฟักมันสิมุนๆจักหน่อยนะแล้วก็ยำมะม่วงใส่โอ้สุดยอดเลยมะม่วงเราบ่ได้ฝานเปลือกก่อนบ่เฮ้ยย้านมันฝาดเนาะได้เนาะสุดยอดแหละแซ่บๆอันนี้ทุกคนเลยเนื้อด้นกินเทื่อบ่ได้อันนี้แต่ว่ามากินมันก็มันมีปีหนึ่งได้กินบางยามบางช่วงเท่านั้นช่วงเดือนสามเดือนสี่เดือนห้านี่แหละประมาณนั้นแหละเพราะว่ายามมันกะปอมนี่นะบ่แม่นหมกม่วง <laughs> หมกม่วงก็กินยามเดียวคือกันเออหมกม่วงยังว่ามีขายแต่กะปอมนี่มันมีแต่ช่วงนี้แหละฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแหน่เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่ไผที่ว่ากินกะปอมหรือบ่กินก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อแล้วก็ เอฟ ซี ทางใดแขวงใดเมืองใดหั้นนะกินอยู่บ่เคยกินอยู่บ่หรือว่าบ่กินบ่เป็นแนวใดถ้าหากว่าถามว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดมันก็สุดยอดโลดแหล้วนี่ก็แนวกินไดโนเสาร์เนาะมันก็สุดยอดแหล้วไผบ่กินนี่ก็ถือว่าแบบบ่คุ้มค่านะชีวิตนี้เกิดมาเนี่ยบ่กินไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์มันก็สุดยอดแล้วที่ว่ามันสูญพันธุ์ไปแต่ก่อนเออแล้วมากลายมาเป็นกะปอมนี่นะ คือว่ากะปอมนี่มันก็เป็นสัตว์ที่แบบโครงสร้างร่างกายนี่มันก็คือไดโนเสาร์หมดหั้นแหละ <laughs> ต่างแต่ว่าขนาดน้อย <laughs> หรือว่าไดโนเสาร์ยุคยุคนี้ <laughs> บ่บ่เก่งนะ บ่ได้เก่งนะไอ้วิชาจังวะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์บ่อืมปกติแล้วนี่เราจะเฮ็ดก้อยใส่บักม่วงน้อย แต่ว่านี่มันบ่มีบักม่วงน้อยแล้วก็ไปซื้อบักม่วงอยู่ตลาดมาก็เป็นบักม่วงสุกซ้ำ <laughs> ยำมันมุนๆเลยเออมันจั่งเข้ากันดีละมุนดีนี่บ่าวเซกองบ้านโม
เหลือใจ
เมือง
ซึ่งเกิดติดไปป่ามป่า
ละมาม แขวงอัตตปือเออบ่แม่นแขวงเซกองเออนี่ปิ้งในนี่แล้วก็แกล้มเหล้านะสุดยอดเลยแซ่บบ่
เออ บ่
บ่แซ่บซ้ำโอ้ตายแล้วอันนี้ก็ผักขาวแดงบ่แม่นขาวทองนี่ผักหอมมนบ่แม่นผักหอมป้อม
ไปหอมปอม
<laughs> ผักหอมมน
หอมปอม
หอมมน <laughs> เอิ้นต่างหมู่เนาะว่าตอนไปของเราบ่ได้ถ่ายทุกคนเนาะบ่มีเวลาถ่าย มันแดดเกินไปนะย้านโทรศัพท์มันสิระเบิดถิ้มมันร้อนโพด โอ้ท่านั่งแม่งโคตรเท่เว้ยแจ้ฮอดดาวจักดาวล่ะ
แปดสิบห้าดาว
แปดสิบห้าดาวล่ะโอ้ไผอยากดันดาวหรือว่าอันนี้เพิ่นเก็บดาวมาพร้อมแล้วผู้ใดอยากลบดาวมาได้เก็บดาวแปดสิบปลายดาวพร้อมลบมา
แรงเทพ แปดสิบห้าดาว
นะฮะบอกหน่อยติแรงลินจะมาจักปีแล้วอะ
ลิ้นสองมือซื่อๆมื้อวานกับมื้อนี้
ลินสองมื้อ มื้อนี้
อืม
เกมได้โหลดมาโหลดมากับบ้านนี้นี่บ่
บ่โหลดมาบางอย่างนี่ซื่อๆบ่ฮอดชั่วโมงหนึ่งซ้ำแม่น
ยานี่ซื่อๆบ่ฮอดชั่วโมง ตอนนี้ตอนนี้ได้จักดาว
ตอนนี้บ่แปดสิบห้าดาวคือเก่า
แรงยังแปดสิบห้าดาว
โอ้ยเทพสงคราม
เทพสงครามหรือมหาเทพ
เทพสงคราม
เทพสงครามโอ้สุดยอด
หวานนะมันบ่
หวานบ่
หวาน
หวานแล้วม่วงสุก
หวานเจี๊ยบ
มะม่วงสุกทุกคนเลย
หนักมากดิบสุกมากเลยทานนะ
เออพอดีแหละส่ำนี้บ่ใส่หลายดอกใส่หลายก็เบิดคือเก่าใส่น้อยก็เบิดคือเก่า
พอแล้ว ใส่หน่วยหนึ่งก็พอแล้ว
บ่
โอ้ต้นไหนเฮียงหวานเนี่ย
นั่นแหละ
ตอนนี้เราก็พักเนาะทุกคนเนาะเออ
สโลโมซัน
สโมโลซัน
สโลโมซันสโลโมซัน
ก็ slow motion น่ะติ
สโมโลซัน
ก็แม่นต่อ slow motion
อ่าสโลโมซัน
โอ้ซัน
สโลโมซัน
บ่นะ
ก็ slow motion
จะโซโมโลซันเหมือนกัน
โซโมโลซันเขาว่า
สโมโลซันบ่ถูกสโลโมซัน
slow motion
ว่าเป็นตาแสบเนาะ
ดีกว่าไม้ดีดปากอีก
แสบ
เด็กก็ฮู้ก็บ่ออกนะ
ตอนนี้ก็บ่มีหยังหลาย แล้วก็เป็นท่านผู้ชมนั่งเบิ่ง ปล่อยให้เขาเฮ็ด
อยู่ไม่กิน
<laughs> อ่าตอนนี้ก็สิแล้วแล้วแหละเออ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ว่าแล้วไปเทียมหอยเลยทุกคนเนาะมากินแซ่บแล้วกัน ก้อยใส่มะม่วงแซ่บๆวะนี่
ดอก พอดอกถ่ายเอาถ่ายเอา
อืม
ว่าสิพาไปหาอาหารสูงๆ
อันนี้ บ่าวสารวัตร นี่บ่าวอัตตปือ บ่าวอัตตปือ บ่าวเซกอง โอ้แต่
กองสิ
เดี๋ยวบ่าวแดนไต่หมดนั่นนี่เนาะ
หน้าเด่นเนื้อบ่มา
อัตตปือสารวัตรเซกอง จะได้บ่มีจำปาสักเออเฮามาอยู่จำปาสักนี่แหละ
นี่ครับ
ใส่ใส่เลยเนาะครับ
แบบ แบบเอาเห็ดแบบเซฟเลยนะ
เข้าขาวเข้าขาวเนาะ
มาเป็นเนาะ
เออก็แบบนั้นแล้ว
เห็ดแบบมากคักๆโลด
เฮาก็ต้องเด็ดแล้วตอนนี้
เข้าขาวใส่เลยเนาะ
อืม
เฮาอันเด็ดอยู่แล้ว
เด็ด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 กว่าพักนี่ก็คอยนี่แหละ
บ่าวตะปื้อบ่
เออ
ซาน
เด็ดกว่าพักนี่ก็บ่าวอัตตปื้อนี่แหละ เฮ้ยเอาแต่พักนี่เฮ้ยพักข้าวทองเฮาอันน่ะเอา
ใส่รถ
เฮาเฮากลับอันน่ะ
ใส่หน่อยนึงใส่ใส่อัน
เออใส่จังหน่อย
ใส่ก่อนเฮากินแบบแซ่บ
มัน บ่แม่นหยังของเฮาป่น
ใส่เพิ่นเพิ่นบ่ให้สัมผักอันนี้ข้าวหอมป่น
ๆเด้
บ่ถามว่าซื้อของป่นไหม เพิ่นก็ป่นมาให้ดิ
ก็ ก็แนวนี้เลยบ่หอมป่นเขา
โพดดอก
ถ้าอยากได้หอมลาบก็ไปเก็บอยู่สวนเฮา
สิได้ไปเก็บไว้อยู่หั่นแหละ
อยู่สวนเฮานี่
อีหลีเด้อ
แม่น
ไปไปไปเก็บ
เย็นเด็ดอยู่แล้ว
สิถือกล่องให้ สิท้ายทุกขั้นตอนแล้วนี่มื้อนี้แซ่บๆมื้อนี้นะ
อายเขานำ
กับไอ้น้องหอพักเนาะ
อายเขานำ
หอพัก อ่ามหาวิทยาลัยจปสมจ
หม้อจ่อแล้วมันจนนะ
อืมมันจน
มันจน
อืม
หม้อจ่อ
ไปได้กินลาบไดโนเสาร์นี่ก็มันก็สุดยอดเลยแหละก้อยไดโนเสาร์
เออ
ได้
เฮ็ด ทำเชย
ลาบไดโนเสาร์
พอได้แล้วเดี๋ยวซักเลย
ไปแล้วพ่อก็ม่วง
เด็ดกว่าพักนี่ก็
พ่อเนาะ
พอแล้ว
บาวเซกองนี่แหละ
เอาลาย ลายอะไรได้ฮะ
สุดยอด
บ่เชื่อก็ต้องลองบาวเซกองมันเด็ดสุด
อ่า
ผ่านผ่านผ่าน
ใส่ของคมในที่บาวสารวัตร
ไม่ดอกของผม
ฮะของคมนะ ฮะโอ้ยืนไม่ให้ยังเมินเนี่ย
กูบ่มีคำคมมึงใช้กูบอกอีหยัง
บ่มีของคมก็อย่านะ
แรงมา
ฮักแล้วก็บ่ทิ่มกันนี่ก็มีแต่บ่าวสาละวันเท่านั้นแหละว่าซั่น
นี่ดีว่า
เอาตอนนี้ใกล้สิฮอด
เกลือ
จอดถึงเวลาการที่ว่ารับประทานแล้วตอนนี้เกี่ยมข้าวเกี่ยมน้ำแล้วโอ้สุดยอดเอาผักหอมใส่อีกจักหน่อยนี่พอดีเรียบร้อยเลยนี่
นี่
ก้อยใส่หมกม่วงแซ่บๆนี่
อยากแซ่บต้องเป็นนัวรสนี้
เป็นยอดรส
ก็
รสรสปลาโด
รสดีก็เป็นนัวกับกับไอแลนด์นี่แหละ
ผักหอมกาฮอนดอก
หอมกาฮอนดอกปุ๋ยใส่ปุ๋ยกาฮอนดอกบ่
มาเบิ่งเด้อชิมเด้อคนละปากสองปาก
เนี่ย
อ่ะซีมซีมซีมปาติโต
จะได้ใส่เมื่อใดนั่นก็ได้น้ำก็ได้ อยู่ได้
ซีมบ่ใส่
ฮะ
ซีมบ่สุดยอดเลย
นี่นะต้องเสริมผักน้ำนี่
อืมโอ้โหเป็นจังได๋
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายดีดอก
เออ
หลายส่ำใด
สุดยอดมีสิบให้สิบ
สุดยอด สุดยอดสุดยอดไปทุกคนเดี๋ยวมันจัดจานกันนะอ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
กินคู่มืออีหลีเนาะ
ตอนนี้ของกลับอีกโอ้สุดยอดหน้าตารอเราเอาการทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวมาตั้งกล้องมันนี่ก่อนมามา เอฟ ซี หน้าปวกทุกคนมากิน <laughs> เอฟ ซี หน้าปวกคุณได้ <coughs> แซ่บมาเดี๋ยวโอ้ข้าวเหนียวกับแบบสุดยอดเลย
รุ่นเนาะ
กินแต่เช้ามื้อ
ฉันเจอผ่านมันยังมันมูอ่ะ
มันหมูกินได้เขาลืมขอโคมไปเดะน้ำ
หึ
ลืมขอโคมไปเดะ
น่าจะไปยืมเพิ่นไว้เพิ่นออกเมื่อไหร่เด้
จักเอกออกมาผมจักหันจองแล้วนะ บ่เป็นหยังหรอกไปบ่ไปก็ยืมก่อนเผื่อไว้ซื่อๆเผื่อว่าเผื่อจะตายอย่าไป
เรื่องเนาะ เรื่องเนี้ย
ขาดกระคุบแล้วจ้ะ ก้อยกะปอมขาดกระคุบ
ขาโรงเรียน กินก้อยกะปอม
คุ้มนะ อืม เบื่อเลย
เผ็ดเป็นเผ็ดด้วย
หวาน
อืม
สามนะ
นี่แหละเอาย่อขจาวมันไปเนี่ย
ก็บ่ล้างเลย
เจ้าเขาเจ้า
มาล้างนะวิตามินมันจะหลาย
ล่างไอ้บักโจ้ใส่กูไอ้สัส
บ่ได้ใส่ว่ะ ปลอดสารเคมีบ่ได้ฉีดยา
ใช่ครับ บ่ฉีดยา
มาก็ที่
ขอบคุณ
อืมโยกมาเฮียมันมาที่ แล้วหนาม
เลยบ่ได้เอาผ้ามา <laughs> เบิด
ฮักบ่
เพื่อ
ฮักอยู่
เขาบอกให้ชนะ
มาคู
ปวดแล้วมันใช่บ่ได้ลุกนะ
ว่าได้บ่เคือเดียว
หน่วยเดียวได้สี่คนลาวหน่วยเดียวได้
หน่วยเดียว
ได้แล้วว่าจะผู้ใหญ่นี่นะ
เดี๋ยวขึ้นหน่อยได้เดี๋ยวไม่ได้อ่ะ
อืม
ง่ายเด้อ
สุดยอดสุดยอด ออมไดโนเสาร์ มันน้ำมาเห็นออมเนาะ
หืม
อ๋อ
ป้อมกับป้อม
อืม ยอมมาเห็นเจียปน
อืม
กับเขาอยู่
<laughs>
ไม่บวก
ตำตำป่นแซ่บกว่าเห็ดอ่อน
เมนูแปลก
ฟ้าควรไม่จะเอาขายกัน
ข้อยก็บ่ไหวเด้ออันอันมะเขืออันนี้
อืม
พื้นที่ เราเป็นคนสุภาพ บ่มักคนหืนปานใด
อืมจะคล้องนะ เราดูว่าไม่กิน
จ้า
อ่ะ
นี่ก็มันจะเก่ามันเก่าจะก็
หวานจนได้
จ้า
โอ้กูเผ็ดเลย
อ่าเออเอาหอน
เขาคนหัวเขาจะบุกล้า
พี่เพชร
บุกล้าสดเขาซ้ำ
เขาเขาเบิดหรือ
เขาห่อนแล้วมันเผ็ด
เขาจะ
ขึ้นมาเดียวเลยนะหอนแล้วก็เพชร
โอ้ย
ยังอยู่
เย็น
ต้องอายได้อยู่ทำไมหรอมั้งไม่แล้วเนาะก็สอบเนาะ
นี่ตัวมันเย็นโอ้ย
ไอ้คำบ่มีใส่โรงแรม
บ่ได้
มาเด้อ
นี่เก่านี่
นี่เขา ก้อยกะปอมเด้อ
อ่าสหา
เอารถไปนี่ไป บอแต่ว่ามาไว้เดี๋ยวผมจะไปเสียดเอาใช่
อ่านี่หนึ่งกำลังใจจากเพื่อนที่แสนรักเออ
เจ้าน่าจะด่า
ปั้นข้าวเจ้าก็ได้ดีวะ
ด่าคนเมื่อคืนเนี่ย
อ่า
มาอาดัดบินมามามากินมาอาดัดลาดไอ้คนขาสิตายแล้วมาลาดข่อย
อืม
เป็นเพราะ
สีเหลือง
เออไปลินเจซีเวียนมันนี่ดินอาฟ้าที่เป็นไปแต่ขามาได้ด้วยใจ
อันที่บางจะไม่ช่างยำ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 ออกแต่หัว ไปจะประกอบตอนนั่นแหละแต่มึงเมาลกมา
อาจารย์บินไปเด้เรือนมาเรือนหน่อยเดียวอาจารย์บินบ่ทันฮอดกำลังสิฮอด
อ่าผ้าพันแมว
อ่าอยากเที่ยวพันเห็นแล้วแล้วไปแล้ว
เผ็ดเป็นเผ็ดเนาะลูกโดดนี่สุดยอดเลยกัดโซ่หน่อยดิเอาเบิ้งหน่วยหนึ่ง
หน่วยเดียวจะสิตาย
อืมลองเอาหน่วยนี่เบิ้ง
บ่เผ็ดเด็ดคือคนอัตตปือเลย
เพชรกว่า <coughs> เพชรกว่าของเพชรกับผู้บ่าวจะปืนแน่หน่อยแล้วเนาะมันก็สุดยอดแล้วอืมบ่าวเพชรก็มันก็เสร็จเหือ
เป็นเป็นแล้วก็คือบอก
อืม
ถ้ามีกะกัดเท่านี้แหล้วมันเผ็ดสิปะก็กระเทิดโจกกินก็บ่ได้จะนำมันสิเนาเบิดซะหน่วยเดียว
กินบ่หมดซ้ำเนาะกระป้อมสี่สิบปลายโตเนาะมันจะกินหมดบ่
ตัวไหน
สี่สิบห้าโตจ้ะ
บ่
ไผไผอยากมากินก็มาหาเปโนหนึ่งได้นี่สิพาของแถวมอจอหรือว่าของอะไรอยากมาถ่ายคลิปนำก็เอามาหาได้อยู่มอจอแบบไปของอยู่บนอื่นบ่อยากมาถ่ายคลิปนำก็พอดีเลยเอามาเฮ็ดอยู่นี่แหละก็ถ่ายคลิปออกสองกันเลย
พอเลยตูดนะ
<laughs>
โอ้สุดยอดเลยอาจารย์.